โอเคถ่ายแล้วถ่ายหน้าแม่งด้วยหน้ากำลังหื่น
เย้หลอดสัตว์
เย้เร็ว
เร็วๆไอ้เหี้ย
ไปเดี๋ยวรอ104เมื่อไหร่กูแบบ
ไอ้นี่มันทำให้จริงแล้ว มันบ้าเลยขนาดนั้น ถ่ายหน้ามันถ่ายหน้ามัน เกลียดหน้ามัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยพอเหอะ เยอะไปแล้วสัตว์
เหี้ย
คุยเล่นเหี้ย102 คัน
พ่อมึงตาย
พ่อมึงตาย
200นะ200นะ
เดี๋ยว204เลยก็
กูจำได้ว่ามึงทำได้1,200 คันเลยอ่ะ
เฮ้ย จะรับเป็นสถิติใหม่
เหี้ยอะไรมึงเนี่ยเยอะไปแล้วสัตว์
ถ่ายวิดีโอไว้นะ
ข้าก็ช่วยมึงเลยก่อน
เด็กก็ได้104 คัน
ไอ้กล้องกูหิวเลยเชี่ย
เออเย็ดเป็ดเลยตายตายตาย
ไปเลยกดค้างเลยสัตว์
ไอ้เหี้ย
เอาไปเลยกล้อง
ค้างไม่เอา
พอมึง
ไม่ได้คะแนน
107 107ดูหน้าอีกสักรอบ
นานเหลือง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  รอยังกล้องรอยังรอยัง
เอาจริงๆเหอะมึงตายแล้วที
ไอ้ฟักยู
ไอ้เหี้ยตาสุดท้ายมานานแล้วนะ
บีบแต่ก่อนบีบแต่ก่อนเดี๋ยวรถชนนี่ฮะ
บีบแต่พ่อ
แต่รถจักรไม่มี
ยาว
แต่รถจักรไม่มี ติด
ตายตายไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ตายเลยตาย กูพยายามแล้วอ่ะ
โอ้จะโชว์เหี้ยเลย
พยายามให้มันตายแล้วแต่เขาก็แรงเลย ตาย
เหนื่อยใจเลยเหี้ย ตายสักทีเถอะ
เฮ้ยทำไมเนี่ย
ไอ้เหี้ยพอแล้ว120พอ เฮ้ย
เร็วยิ่งติดลมเลย
โอ้ จะได้กินไหมเนี่ยวันเนี้ย
ได้แดกแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย คุย วัน 2 3 ไอ้สัตว์เมื่อไหร่จะตายวะไอ้เหี้ย เหนื่อยอะ หิวเลย
รอจะเบื่อเลยอ่ะ เฮ้ยถ่ายรูปอยู่เว้ย
กูถ่ายให้มึงตลอดอ่ะ
นี่ ลง YouTube เลยเนี่ยถ่ายได้ครับ เร็วเลยเฮีย
จะแอคเฮีย เฮ้ย130พอแล้ว
เก็บไว้ทำลายประหลังนะกล้อง
เออ
จะทำลายแล้ว
ขอให้130นะ
ไม่กูขอกูตายก่อนเออตายเรื่อยๆเออ
โอ้ เออตาย